สารที่เราต้องเตรียมในเบื้องต้น รู้ก่อนเตรียมพร้อมก่อนมีสิทธิ์ก่อนลงสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เปิดให้ลงทะเบียนในเดือนมกราคมเตรียมพร้อมกันไว้ถึงเวลาจะได้ไม่ติดขัด เอกสารที่จะต้องเตรียมในเบื้องต้นยังไม่เริ่มโครงการนะคะ เราสามารถเตรียมพร้อมกันได้เลยซึ่งก็แบ่งออกเป็นหลายกรณีในกรณีที่ไม่มีครอบครัวนะคะ ในช่องทางออฟไลน์เนี่ยเราเพียงใช้แค่แบบฟอร์มการลงทะเบียน และก็บัตรประชาชนของผู้ลงทะเบียนเท่านั้นสำหรับคนโสดเนี่ยสามารถลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ได้ด้วยนะคะ สะดวกมากเพราะว่าไม่ต้องใช้เอกสารอะไรมากเลย กรณีที่สองนะคะก็คือกรณีที่เรามีครอบครัวว่ามีลูกนะอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ก็อยู่ในกรณีที่มีครอบครัวนะคะ จะต้องใช้แบบฟอร์มการลงทะเบียนค่ะบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียน บัตรประจำตัวประชาชนของคู่สมรส และสำเนาพร้อมลงลายมือชื่อ กรณีที่เรามีครอบครัวนะคะ จะต้องใช้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของคู่สมรสด้วย บางท่านอยู่ไกลกันอยู่ห่างกันอยู่แยกกันก็สามารถเตรียมไว้ล่วงหน้าก่อนได้เลย ในกรณีที่เป็นผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียนได้ด้วยตัวเอง สามารถมอบอำนาจให้บุคคลอื่นมาลงทะเบียนแทนได้ด้วยนะคะ โดยเอกสารที่จะต้องใช้ก็จะมีแบบฟอร์มการลงทะเบียน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนพร้อมลงลายมือชื่อ บัตรประจำตัวประชาชนของคู่สมรสและสำเนาพร้อมลงลายมือชื่อ และก็ต้องมีเอกสารมอบอำนาจด้วยนะคะ จะมีหนังสือมอบอำนาจ บัตรประชาชนของผู้ได้รับมอบอำนาจ สำเนาบัตรประจำตัวคนพิการถ้ามีนะคะ หรือว่าใบรับรองแพทย์มีแบบมีอะไรนะคะ ก็เตรียมไปได้เลยค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นเอกสารในเบื้องต้นที่เราจะต้องเตรียมนะคะ รู้ก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ เตรียมตัวเตรียมพร้อมได้ก่อนเลยค่ะ และสิ่งสำคัญสำหรับคนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐต้องมีนะคะ ก็คือบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์เป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งตอนนี้นะคะ ใครที่ไม่มีบัญชีเนี่ยสามารถเปิดได้เปิดได้ง่าย ๆเลยนะคะ โดยเฉพาะช่องทางนี้นะเกดแนะนำให้ใครที่ไม่สะดวกเดินทางนะคะ ไม่อยากไปรอนานนะคะ แนะนำเป็นของธนาคารกสิกรนะคะ สามารถเปิดออนไลน์ได้เลยนะคะ เปิดในมือถือนะคะ เสร็จแล้วก็ถ้ามีเวลาว่างนำบัตรประจำตัวประชาชนไปยืนยันตัวตนที่ตู้ธนาคารกสิกรได้เลยง่ายมากนะคะอันนี้ถ้าใครยังไม่มีอยากทำนะคะ แต่ไม่อยากเดินทางไปธนาคาร อันนี้ช่องทางนี้ง่ายสุดใครอยากมีบัญชีบอกได้เลยนะคะ จะทำคลิปมาให้นะวิธีการเปิดบัญชีของธนาคารกสิกรง่ายมากค่ะทุกคนใครต้องการพิมพ์ต้องการไว้ได้เลยนะคะ คลิปนี้เก็บอัปเดตให้แล้วฝากบอกต่อฝากกดแชร์กันด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ